สวัสดีค่ะวันนี้อยู่ที่วัดจุฬาภรณ์วนารามนะคะนครนายกบ้านนานครนายกนะคะนี่คืออุโมงค์ไม้ไผ่ค่ะ เป็นอุโมงค์ไม้ไผ่นะคะเป็นจุดเช็คอินของวัดเลยค่ะนะคะ ก็จะสวยจะเป็นรูป ไม้ไผ่ชนกันก็สวยนะคะเห็นไหมคะ นี่มาวันธรรมดาคนก็จะไม่เยอะนะคะ ที่จอดรถของวัดก็ เยอะแยะมากมาย เมื่อกี้ทางเข้าไม่สามารถเข้าได้ค่ะเราต้องมาเข้าตรงนี้เป็นจุดคัดกรองค่ะ ก็จะมีร้านขายของนะคะที่จอดรถ ของวัดนะคะ อันนี้คือทางเข้านะคะ พอเข้ามาด้านในก็จะเป็นอย่างนี้นะคะก็จะมีแคร่ให้นั่งนะคะ จะมีแคร่นั่งแล้วก็จะถ่ายรูปสวยมากค่ะ ก็จะมีแคร่ให้นั่งพักผ่อนซื้ออะไรเข้ามากินได้นะคะข้างนอกเป็นตลาดมีร้านกาแฟ นี่นะคะ อุโมงค์ไม้ไผ่วัด จุฬาภรณ์วนารามนะคะ อุโมงค์ก็ยาวน่าจะประมาณสัก สามสี่ร้อยเมตรอะค่ะ เดี๋ยวเดินไปดูนะคะเดินไปให้สุด เดินเข้ามาเรื่อยๆนะคะก็จะเป็น นี่ทางเข้าไปห้องน้ำนะคะห้องสุขา อันนี้ก็เป็นพระนะคะทุน่าก็มีดอกไม้ธูปเทียนให้ไหว้ได้นะคะ ก็ดูนะคะก็ประมาณสักสี่ร้อยเมตรได้นะคะ สามสี่ร้อยเมตรยาวสามถึงสี่ร้อยเมตรนะคะ ก็เป็นจุดเช็คอินของอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะคะ ว่างๆก็มาเที่ยวได้ค่ะ นี่โบสถ์กำลังก่อสร้างนะคะก็จะมีพระ ไม่ไม่แน่ใจว่าเป็นพระประธานหรือเปล่าไม่น่าจะใช่นะคะถ้าพระประธานต้องอยู่ข้างใน นี่โบสถ์ค่ะกำลังก่อสร้างนี่ใบเสมา ไม่ไม่ใช่ วัดนี้เป็นป่าเยอะข้างหลังเป็นป่าไม้ไม้สวยๆทั้งนั้นเลย ต้นไม้ต้นใหญ่ๆสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ค่อนข้างร่มรื่นอยู่นะ สวยมากนะคะอุโมงค์ไม้ไผ่นะคะ สวย บรรยากาศก็จะร่มรื่นไม่ร้อนนะคะ ถึงจะช่วงนี้จะเป็นบ่ายสองแล้วก็ไม่ร้อนนะคะเพราะว่าที่วัดต้นไม้ใหญ่เยอะมาก ก็ ด้วยตัวต้นไผ่เองที่ปลูกติดติดกันอย่างเงี้ยค่ะเป็นกอเป็นกอ ก็ก็ ก็คือมันก็ชิดกันนะคะมันก็เลยทำให้แสง เข้ามาไม่ถึงก็เลยทำให้ตรงนี้ก็ดูเย็นเย็นสบายนะคะ มีแคร่นั่ง สบายๆไม่ร้อน อุโมงค์ต้นไม้นะคะวัด จุฬาภรณ์วนารามค่ะ อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะคะ แวะมาเที่ยวมาเช็คอินมาถ่ายรูปได้นะคะ ก็ถ้าไม่มีโควิดก็สามารถเข้าทางนี้ได้เลยค่ะแต่นี้ช่วงนี้ก็คือมันอยู่ในช่วงโควิดเนาะมาเที่ยวก็ ต้องระวังก็ต้องผ่านจุดคัดกรองก่อนนะคะ วัดจุฬาภรณ์วนารามค่ะ นะคะอันนี้ก็อยู่ฝั่งข้างหน้านะคะ ก็แวะมาเที่ยวมาเช็คอินได้นะคะมาถ่ายรูปนะคะ สวัสดีค่ะ